โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง The One TV นะฮะทุยSOKILL นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนอะไรวะ นี้นะฮะผมได้มาเมื่อกี้นี่เองนะ ซึ่ง มันคือปืน SVD นะฮะ ถาวรด้วย โอ้โห กล่องเดียวได้นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะตรง อะไรนะ ผมขึ้นรูปให้ดูตรงกากบาทนะครับเห็นไหมตรง อะไรนะเฉียงด้านบนทางขวานะผมขึ้นรูปให้ดูนะ ครับ โอ้โห ถ้าผมได้มันจริงๆนะ แหลกเลย ไม่ใช้เน็ตคนอื่นเลยนะฮะ เพราะว่าเน็ต มอดนะฮะ รับของแบบ โคตรดีใจอะครับ ผมดีใจกว่าผมได้กระเป๋านี่แล้วนะ เนี่ย ดีใจกว่าผมได้กระเป๋านี้แล้วนะ ผมไปรีวิวใน โซนฟรีสไตล์นะ มันแหลกมากเลย มันแหลกก็ขออภัยนะเพราะว่าใช้เน็ตคนอื่นอยู่นะเพราะว่าเน็ต มันหมดนั่นเอง ไม่ได้เติมนะ นี่นะก็เน็ตไม่ได้เติมมันก็เลยมาเล่นเน็ตคนอื่นนะเดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่า SVD ครับกับยานะ ครับนี่นะ SVD บวก แมกกาซีน2นะ แล้วก็ ลบ อะไรวะ เล่นแต่ SVD เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ขอ ของแต่งแป๊บ ประมาณนี้แหละไป มันก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงได้ SVD สกินนี่มาแต่ไหนอะ น่าบอกเลยกล่องเดียวได้ สวยอยู่นะ คนว่าสวยกดไลค์นะ ดู21ลูกนึกว่า MP40 จะได้มันไม่บวกลั่นนะ หัวแตก หัวเฮ้ย หัวแตก โดน SVD สวน โอ้โห ได้มาแล้วเหรอเพื่อน มันได้มาเหมือนผมเลยนะ SVD ก็ใส่เติม ใส่เติมมาค่อยได้ แต่ผมใส่ฟรีนะ ดูซะก่อน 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 SVD สวยนะฮะ ผมได้ถาวร กูถาวรนะครับ ทำไมล่ะ ตาย เฮ้ย มีชุดเวนอมเนี่ย เวนอม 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 อุ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ แรงไม่เบาเลยเหมือนกันนะเนี่ย เดือดดอกละ 100 เอือ แล้วก็ลดแม่นยำนะ จะลดไปทำไม เพราะว่ามันตรง ดูดิ มันยิงตรงมากเลย ดูดิ ไม่อยากดึงหัวนะ ผมดึงให้ดู นี่ เห็นไหม ดึงหัวก็เป็นอย่างเงี้ย เอ้ย เวนอม เวนอม โอ้โห เก่าขนาดนี้ยังจะเอามาใส่อยู่นะ โอ้โห โนหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่โนน SVD ดึงหัวดีอยู่นะ ผมว่า เออ เจ็บ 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 หัวแตก นั่นแหละ ดึงหัวดีมากเลยนะ SVD ไปสู้ SVD หรอก SVD มันแรงนะ สองดอกก็เกือบตาย บางครั้งก็ดอกละ 100 แรงเวอร์นะ ปม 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 เฮ้ย มีคนจะขึ้นมา ปม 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 อย่างน้อยก็สองนัดอะ เออ บางครั้งก็อีกสามมั่งนะ เออ มึงมาต่อยหัวกูเหรอ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็บวกลั่น ไม่บวกลั่นนะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปนะ